เออ มองเลยนะแบบจะทำแล้วมองนะเหมือนแกล้งอ่ะแกล้งแบบท้าทายอยากลองของอ่ะอ่ะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน แทะดิแทะแทะเลยแทะเลย เอาดิลองของอ่ะ เล่นจนไม่มีเสียงแล้วลูกบอลน่ะ เห็นเมื่อวานนี้ปาเข้ามาซ่อมซ่อมให้แม่โอคิดว่าแบบซ่อมแล้วมีเสียงโถ ไม่ต่างกับแม่โอทำเลย มาโยนให้เปล่า เร็วๆก่อนจะเปลี่ยนใจ เออไม่งอแม่ไม่งอแม่ สวยมันหล่นแล้วสวยสมน้ำหน้าสุดท้ายก็คาบมาให้แม่ อึ๊บ <laughs> อึ๊บ อ่ะ โอ้โห อีตัวแสบมา เอาให้เหนื่อยไปเลยนะ อุ๊ย เจ็บไหมขาหลังอ่ะ เจ็บไหมขาไหนเดินดิ โอเค โอเคยังได้อยู่โอเค ขอโทษขอโทษโยนนั่นไปนิดนึง สงสัยต้องรอรอไอเนี่ย ลองนวมทั้งบ้านและทั้งห้องแล้ว มา นะ อ่ะมา ไม่ให้โยนเล่นเองคนเดียวนะงั้นแม่จบแล้วนะ ให้โยนเปล่า อ่ะเดี๋ยวโยนใกล้ๆอ่ะเนี่ยหนึ่ง เออ ไม่ต้องเขี่ยเข้าตู้นะ อ่ะ อ่ะ ถอยไปลองนู้นลองนู้นถอยไปถอยไปตรงนู้น เออนอนเล่นไปนะ ใครเก็บให้อ่ะแม่ไม่เก็บไม่ต้องมามอง ไม่เก็บให้เก็บเองเก็บเองไปเลยเก็บเองเชิญ